ดาราตัวแม่แปลงโฉมเป็นอวตาร เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับโลกที่แฟนๆ ตั้งตารอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับภาพยนตร์อวตาร 2 The Way of Water หรืออวตาร 2 เพราะภาคหนึ่งนั้นได้รับความนิยมหนักมาก และสามารถทำเงินได้สูงสุดตลอดกาลด้วย โดยนอกจากจะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ทุ่มงบสร้างเฉียดหมื่นล้านบาทแล้ว เรื่อง CG ก็จัดหนักจัดเต็มจนหลายคนต้องชมเลยว่าสมจริงเหมือนไม่ใช้ CG เลย โดยมีกำหนดเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ล่าสุด หลังจากที่ภาพยนตร์อวตารเข้าฉาย นักแสดงนางแบบชื่อดังเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2559 อย่างน้ำตาลชลิตา ส่วนเสน่ห์ก็ลงทุนเล่นใหญ่ เพ้นทั้งหน้าตา ตัวเพื่อแปลงโฉมให้เป็นอวตาร อวตาร 2 มีคนร้อนวิชางานเพ้นทั้งตัวแก ตัวแม่จะแคร์เพื่อสมการรอคอย 13 ปี #อวตาร2 Photographer @sprite_snap Makeup and Costume @homeless_makeup Makeup Assistant @f.lookq Hairstylist @pagom Post Production @sprite_snap ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า so amazing โอ้โห ชนะเลิศ นึกว่าใช้ AI ทำรูปสวยมากครับ อวตารรุ่นนี้ไม่กินข้าวค่ะ OMG แกรยอมแล้ว ตัวแม่จริง หืม ชอบ สวยดีเลิศ งานนี้ก็ทำแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะเล่นใหญ่มากและยังทุ่มเทสุดๆ แม้สงสัยจะได้เป็นเจ้าแม่ cover คนใหม่ของวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้คนบันเทิงของเราชื่นชอบการแต่ง cover มาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ